สี่ทางลัดแก้อาการอ้วนบวมน้ำนะครับวิธีการแรกคือจำกัดปริมาณโซเดียมก่อนไม่ต้องนานไม่ต้องนาน เจ็ด วันพอ เดี๋ยวอาการบวมเนี่ยจะค่อยๆเห็นผลเลยว่าร่างกายจะค่อยๆขับน้ำออกหลายคนก็สงสัยว่าแล้วมันอยู่ในอะไรบ้างอะดูในภาพนะครับในภาพจริงๆเนี่ยไม่ต้องสนใจเรื่องอาหารผมเอามาให้ดูสองอันที่เป็นหลักๆเลยนะที่เจอในคนไทยนะครับอันนี้เป็น paper เมืองนอกแต่ว่าเราสามารถเอาปรับใช้ได้ หนึ่ง เกลือส่วนข้างล่างคือพวกซอสพริกซอสต่างๆนะครับน้ำจิ้มต่างๆน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยผมเชื่อเลยว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มักจะใส่เกลือเข้าไปเป็นส่วนประกอบอยู่แล้วซึ่งเกลือส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นพวกเกลือโซเดียมต่างๆนะครับอยู่ในรูปต่างๆนะครับอันนี้เราจำกัดมันแค่เจ็ดวันโอเคทุกคนรู้ข้อหนึ่งแล้วนะข้อหนึ่งง่ายมากข้อสองเลยนะครับข้อสองคืองด น้ำหวาน น้ำตาลแอลกอฮอล์นานไหมเจ็ดวันอย่าตกใจหลายคนบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวลงแดงนะดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวใจคอไม่ดีไม่ค่อยมีแรงนะงดน้ำหวานงดน้ำตาลนานๆผมเลยบอกว่าแค่เจ็ดวันก็พอเพราะเจ็ดวันเนี่ยทุกคนรู้ไหมการที่เราแค่ตัดน้ำตาลตัดน้ำหวานตัดน้ำผึ้ง ตัดแอลกอฮอล์โดยเฉพาะเบียร์ออกไปแค่เจ็ดวันอาการบวมเนี่ย ลดลงทันทีเลยข้อที่สามคือ จริงๆแล้วอ่ะร่างกายเขาพยายามจะ compensate นะพยายามจะปรับตัวโดยการที่เอาเกลือโซเดียมออกจากร่างกายไปพร้อมกับน้ำอย่าลืมนะเกลือกับน้ำมันไปพร้อมกันแต่เกลือกับน้ำเนี่ยมันไม่ยอมออกจากร่างกายเพราะว่ามันไม่มีตัวช่วยดังนั้นเราเอาตัวช่วยใส่เข้าไปหน่อยตัวช่วยนะทุกคนผมบอกได้เลยว่ามันอยู่ในธรรมชาติเลยตัวช่วยพวกนี้คืออาหารที่มีโพแทสเซียมสูงพอเรารับประทานอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงเข้าไปโพแทสเซียมเข้าไปในเซลล์แล้วมันก็ดึงโซเดียมออกมาจากเซลล์ทำให้เซลล์เนี่ยมันก็ค่อยๆยุบบวมยุบบวมยุบบวมลงใช่ไหมกลไกง่ายๆแบบนี้แล้วเสร็จปุ๊บบางคนบอกว่าอ้าวแล้วโซเดียมมันจะออกจากร่างกายได้ไงมันแค่ออกมาจากเซลล์ง่ายมากครับเราดื่มน้ำวันละ สองถึงสาม ลิตรเน้นนะว่าเป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่าที่ไม่มีแคลอรี่ใดๆเลยเนี่ยพอเราดื่มน้ำไปเสร็จปุ๊บปัสสาวะที่ออกมานะครับมันจะมีเกลือโซเดียมอยู่ด้วยแต่คนส่วนใหญ่ดื่มน้ำเยอะแต่ยังตัวบวมอยู่เพราะไม่มีโพแทสเซียมเป็นตัวช่วยดังนั้นเรากินโพแทสเซียมจากธรรมชาติเข้าไปเพื่อดึงให้โซเดียมออกมาจากในเซลล์เซลล์ยุบบวมลงแล้วเราก็ดื่มน้ำขับเอาโซเดียมออกไปง่ายนิดเดียวเองของสิ่งนี้ที่ผมเตรียมไว้ข้างล่างคือโยเกิร์ตกับกล้วย วันหนึ่งอ่ะตื่นมาตอนเช้าแล้วทานโยเกิร์ตกับกล้วย โยเกิร์ตกับกล้วยมีโพแทสเซียมที่สูงในระดับที่เข้าไปในร่างกายแล้วช่วย ดึงโซเดียมออกมาจากเซลล์ทำให้เซลล์เนี่ยลดบวมได้ข้อที่สี่ผมเสริมให้เพราะหลายคนบอกว่าเนี่ยฉันก็กินกล้วยแล้วฉันก็กินโยเกิร์ตแล้วร่างกายก็ทำให้เซลล์ยุบบวมแล้วแต่ทำยังไงดีถึงจะให้ยุบบวมเร็วขึ้นใครอยากยุบบวมเร็วขึ้นแบบ double ใครอยากยุบบวมเร็วขึ้นแบบเห็นผลทันตาในเจ็ดวันนะครับให้เลือกเครื่องดื่มใดก็ได้ที่มีคาเฟอีนเช่นโกโก้ ชากาแฟ โกโก้ชากาแฟมีปริมาณคาเฟอีนที่แตกต่างกันแต่ได้ผลเหมือนกัน ถ้าใครก็ตามอยากจะให้ร่างกายขับปัสสาวะมากขึ้นเพื่อขับเกลือโซเดียมออก แล้วทำให้เราลดบวมเร็วๆนะครับ เราดื่มกาแฟช็อตหนึ่งอ่ะ มันออกฤทธิ์ขับปัสสาวะแค่ เก้าสิบ นาทีเองทุกคนไม่ต้องตกใจ ไม่ได้ทำให้ไตเตยทำงานหนักอะไรนะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ง่ายมากนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะไม่เลือกกาแฟคั่วเข้ม เพราะว่ามันเหมือนถูกเผาจนไม่เหลือสารอาหารที่ผมอยากได้แล้ว ดังนั้นผมจะเน้นกาแฟคั่วอ่อนนะครับ กาแฟคั่วอ่อนในปัจจุบันที่ผมทานอยู่นะครับ ผลิตเองทานเองดื่มเองเลยนะครับ ชื่อกาแฟเฟอร์มาคอฟฟี่นะครับ รุ่นใหม่จะหน้าตากล่องเป็นแบบนี้เขียนว่าเฟอร์มาคอฟฟี่ plus Ginger นะครับ คุณสมบัติของมันเหมือนเดิมนะครับ ใช้กาแฟนะครับ เกรดพรีเมียมมากๆเลย ปราศจากสารเคมี ดังนั้นกินได้โดยที่ไม่ต้องกลัวสารเคมีทางการเกษตรหรือโลหะหนักใดๆนะครับ ดังนั้นใครก็ตามนะครับ พิมพ์หนึ่งแถมสอง ก็คือซื้อกาแฟหนึ่งกล่องราคา สี่ร้อยเก้าสิบ จะได้ของแถม สอง ชิ้นมูลค่า หกร้อย ซื้อ หนึ่ง กล่องนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ กาแฟนะครับ ได้ของแถม สอง ชิ้นมูลค่า หกร้อย บาท คือ Brightening Body นะครับ ทาตอนกลางคืนเพื่อทำให้ผิวขาวขึ้นแล้วผิวไม่เหี่ยวไม่แห้งไม่แก่นะครับ และ New Blink นะครับ ทาตอนเช้าบางๆก่อนออกจากบ้านมูลค่า หกร้อย บาท ดังนั้นจ่าย ถูกมาก สี่ร้อยเก้าสิบ จะได้ ของแถม สอง ชิ้นมูลค่า หกร้อย พิมพ์ หนึ่ง แถม สอง แคปหน้าจอไว้นะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆไม่แคปหน้าจอจะไม่ได้ของแถมนี้เด็ดขาด แคปหน้าจอไว้แล้วส่งเข้าไปใน inbox ขออวยพรทุกคนที่ ฟังผมอยู่นะครับ เป็นคนที่มีชีวิตที่สูงขึ้นทางเดียว คุณคิดสิ่งใดอธิษฐานขอสิ่งใดผมขอให้คุณได้สิ่งนั้นนะครับ ขออวยพรทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแล้วเจอกันไลฟ์หน้า สวัสดีครับ